นขอบของหน้า นั่นแหละคลิก อ่าเราเลือกเปลี่ยน ใช้งานศิลป์หรืออะไรแล้วแต่นะครับแล้วแต่เลยนะ ได้ไหมครับ ง่ายไหม ง่ายไหม อ่าถ้าถ้าเราไม่ชอบ เส้นขอบเราเปลี่ยนได้เลยครับ เปลี่ยนได้เลย นี่ครับเนี่ยเขาจะเปลี่ยนให้อัตโนมัติเลยเห็นไหมเส้นขอบของหน้าเข้าไปเปลี่ยนเลยครับ นี่เห็นไหมครับได้หมดเลยนะอ้าว ดูกิจกรรมคุณครูดีกว่า นักเรียนฝึกปฏิบัติไปแล้วนะ กิจกรรมของคุณครูก็คือ มีเวลาประมาณสิบ สิบนาที ให้นักเรียนแทรกรูปร่างอัตโนมัติ มาอย่างน้อยสองรูป นะครับ อ่าพร้อมอีกหนึ่งรูปต่างหากนะใส่ข้อความว่าโรงเรียนวังไกลกังวลแล้วก็ใส่เส้นขอบให้คุณครูด้วย ได้ไหม อ่ะดูตัวอย่างกันหน่อยดูตัวอย่าง แต่อย่าให้เหมือนคุณครูนะครับดูตัวอย่าง เฟิร์บนี่ ไหมครับเอาแบบนี้แหละ ที่นักเรียนสร้างไปแล้วนักเรียนลบลบเฉพาะไอ้นี่ก็ได้ลูกลบเฉพาะรูปร่างอัตโนมัติหรือสร้างเพิ่มเข้าไปก็ได้ สร้างเพิ่มก็ได้นะครับจะได้ไม่เสียเวลา เนี่ยลูก เอาใช้ได้ใช้ได้ นะนะเอกภพ นะ ไม่ผิดหวังเลยนะครับ เดี๋ยวปีหน้าคุณครูจะจองไป แข่งทำเว็บดีไหม จองตัวไว้แข่งงานศิลปหัตถกรรมเลยเอกภพ อ้าวใส่ชื่อโรงเรียนนะแบบตัวอย่างเห็นไหมครับใส่ชื่อโรงเรียนแบบตัวอย่าง นะครับแล้วก็แทรกมา เพิ่มเติมอีกสองรูปเนี่ยใครทำได้แบบนี้หนึ่งร้อยคะแนนเต็มเลยโอ้เยอะไปไหม เยอะไปนะเอาห้าคะแนน ห้าคะแนนก็น้อยเกิน นะงั้นหกแล้วกันหกคะแนน เวลานักเรียนสร้างเนี่ยไม่ต้องให้มันใหญ่เกินไปเนี่ยใหญ่เกิน ย่อเข้ามาสิลูกเดี๋ยวเห็นขอบไหมดึงเข้ามา เออ ดึงขึ้นมาหน่อยอย่าให้มันใหญ่มากเกินไปนะครับ เอาลองสร้างดูเดี๋ยวคุณครูจะสร้างให้ด้วยนะครับสร้างให้ดูไปด้วย นี่เป็นตัวอย่างคุณครูนะครับเป็นตัวอย่าง อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะสร้างเพิ่มจาก เมื่อสักครู่นี้แหละนะครับสร้างเพิ่มขึ้นมานะ ย่อให้เล็กลงหน่อยนะครับ พอเราย่อตัวหนังสือเห็นไหมครับตัวหนังสือเราต้องย่อลงไปด้วยนะไปที่หน้าแรกแล้วกดย่อลงมาให้เล็กลงนะครับ นะ เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยใส่ เวลานักเรียนจะย้ายรูปรูปภาพหรือรูปร่างต้องให้ตัวหนังให้เมาส์เป็นสี่เหลี่ยมไม่ใช่เป็นสี่เหลี่ยมเป็นรูปลูกศรสี่ทิศแบบนี้ก่อนนะครับ รูปลูกศรสี่ทิศ นะครับแล้วก็แทรกเพิ่มครับรูปร่าง อ่าเป็นรูปหัวใจแล้วกันรูปหัวใจคู่กันเลยนะครับ คลิกที่สีแล้วก็เข้าไปคลิกเนี่ยไม่ต้องแตะไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเขามีให้เราเลือกเยอะเลยเนี่ย แล้วก็คลิกที่เราชอบนะครับคลิกที่ที่เราชอบได้ง่ายๆเลย นะครับอันนี้ก็แล้วกันดูให้ไม่เป็นมิติหน่อย นี่ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอีกหนึ่งแบบ แทรกรูปร่างนะ อ่าคลิกเป็นเป็นป้ายเป็นป้าย อันนี้ดีไหมไม่สวยไม่สวยไม่สวยลบออกกด delete ลบออกหรือกด backspace ลบออกนะครับ ถ้าไม่สวยถ้าไม่ชอบ อ่าแบบนี้ดีกว่านะครับ อ่า คุณจะใส่ชื่อโรงเรียนในนี้นะชื่อโรงเรียน คลิกขวาเลือกเพิ่มข้อความ เนี่ยถ้ามันใหญ่เกินไปเราก็ คุมก่อนคุมก่อนนะครับ เนี่ยเราไปย่อ เนี่ยย่อลงนะครับ นะครับ มันค่อนข้างที่จะ ดูยากนิดนึงนะครับแต่ว่าพยายามเอา นะก็ไม่ยากเกินไป อ่าได้แล้วเห็นไหม โซโลโอหัวหายไปไหน เราต้องเล็กลงหน่อย เปลี่ยนฟอนต์ อ่ะมาแล้ว ถ้าฟอนต์ไม่ได้นักเรียนต้องเปลี่ยนฟอนต์นะคะบางทีฟอนต์มันอาจจะไม่เข้ากันกับรูปร่างอัตโนมัติของนักเรียน นะครับ ได้เรียบร้อย ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะครับขึ้นอยู่กับการฝึกฝนของนักเรียน นะถ้าฝึกฝนอย่างชำนาญแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ ใช้งานได้ อย่างคล่องแคล่วนะครับ ถ้าสีเขียวตัวหนังสือก็ต้องเปลี่ยนสีด้วยนะครับ หนังสือ สีขาวก็ได้เห็นไหมชัดเจนตัวหนาเอียงหน่อย เห็นไหม ได้แล้วตามตัวอย่าง กรอบกรอบหรือเส้นขอบยังไม่สวยยังไม่ชอบก็เปลี่ยนได้เลย เค้าโครงหน้ากระดาษเส้นขอบของหน้า เราไปเปลี่ยนครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นแบบเส้นดูแบบเส้นนะครับใส่สีหน่อยนึงนี่ นะความหนาความกว้าง นี่เป็นเส้นก็ได้เห็นไหมเป็นแบบเส้น เห็นไหมครับ ถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนเลยนะเพราะว่ามันลบออกไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเลยอลอง เส้นหนาหน่อยนี่สวยงามนะครับ เปลี่ยนสีได้ไหม นี่เปลี่ยนสี ไม่เอาเส้นแล้ว ใส่รูปดีกว่า ทำได้ไหม อ่าเป็นรูปลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่ง นะครับ ง่ายๆสบายๆยากไหม ยากไหม อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นโอ้ยอดเยี่ยมครับ ไม่เอาแบบอื่นที่มันไม่ใช่แบบนี้มั้ง เหมือนกันเลยสามรูป หลายๆแบบลูกหลายๆแบบแต่อย่าลืมนักเรียนใส่เส้นขอบด้วยนะเส้นขอบ นะครับเส้นขอบ ลืมใส่เส้นขอบด้วยครับเค้าโครงหน้ากระดาษเค้าโครงหน้ากระดาษ ใส่เส้นขอบ เค้าโครงหน้ากระดาษนี่ เค้าโครงคลิก เส้นขอบ อ่าเราใส่มาลูก นะงานศิลป์ก็ได้งานศิลป์ กดที่สามเหลี่ยมเห็นไหม เออเลือกมาหนึ่งอย่าง ดีมากดีมากยอดเยี่ยม เอา cursor ไปอยู่หลังนอนหนูสิลูก cursor ไปอยู่หลังนอนหนู เอาตัวตัวเนี้ยไปคลิกหลังนอนหนูหรือลงเรียงหรือจะพิมพ์ลงมา ถ้าพิมพ์ใหม่ก็ได้ อันนี้ให้มันอยู่ตรงอยู่ตรงกลางได้ไหม จัดจัดรูปแบบไปอยู่ตรงกลาง อ่ะลบไหมอ่ะมันไม่จัดรูปแบบเอา ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปฏิบัติได้นะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำอะไรไม่เป็นเลยนะครับ เป็นเป็นเป็นเหมือนกันได้ได้มาสักอย่างสองอย่าง อีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นี้นั่งมึนนะครับ นั่งมึนมีนะห้องนี้ นะครับนั่งมึนมีอยู่ประมาณคนสองคนนะครับ พยายามสิลูกพยายามหน่อย นะรู้ว่าทำได้ลูกนักเรียนทำได้ทุกคนแหละแต่ว่าบางครั้งมันมันยุ่งยากจุกจิกอย่างเงี้ยแต่ว่าเราต้องพยายามนะครับ นะ ดีมากดีมากนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใส่พื้นหลังของงานได้ด้วยนะครับ นะแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้านะครับคุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของพื้นหลังของงานแล้วกันครับ เอาละ นะครับวันนี้ เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับว่าในการใส่เส้นขอบต่างๆหรือรูปร่างอัตโนมัติต่างๆปฏิบัติหรือทำได้อย่างไร นะครับก็หวังว่าคงจะไม่ยากกันเกินไป นะครับเพราะว่าวันนี้สองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องของการใส่ใส่กรอบรวมถึงใส่รูปร่างอัตโนมัติ นะครับวันนี้ก็ อย่าลืมถ้ายังปฏิบัติได้ไม่ดีหรือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเนี่ยก็ต้องฝึกฝนกันบ่อยๆนะครับนักเรียนก็จะได้นำรูปร่างเหล่านี้หรือเส้นขอบเหล่านี้ไปตกแต่งในชิ้นงานของนักเรียนได้นั่นเองเอาละครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ไปก่อนครับ ลากันไปก่อนสวัสดีครับ